บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวายะ สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมาชิตังวาพาหังปสาเลยยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตรัตตภิกขโวสมาหสมาทหังสุจิตตัง อัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะ เนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหะจะมะเมชาเตจะรันติสุมาสุทาวิมลาสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสสันติ อปายภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุยเยนะ ภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถาภุมมาตทิตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลกะมะ โลมหังสาพิสัมพุโนโอทตะมะนะสาสุทธาวิปสันนมะนาวิลาพีโยปัจจสเตยตวาวะเนกปิละวัฏเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสาสนังเตสัมปาตุระหุ ญาณังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตะมัตถขุงสหัสสัง อัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทสุงอเปเกนะตะมัตถขุงทิสาสัพพาปุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวจะเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากปิละวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสหัสหัสสายักขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายักขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมิกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนัง พีโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิรุปาปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันทัพพานาอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทมานามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทมานามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัส ตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทมานามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลละมานาอัทังสุวเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสัทธา มายากุเตนทุเวเตนทุวิปุจะวิปุโตสหจันทโนกามเสฏโฐจะกินนุคันทุนิคันทุจะ นปาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริ จิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวาเจวะติมพโรสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคา เวสาลาสหตัชกา กัมพลัสสะตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชา ปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌะปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสเต อิทิมันโตยัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนะมุจีสห สตัญจะภริปุตตานังสัพเพวะเวโรจะนามกา สันในหิตวาภลิงเสนัง ลาหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะ ยะสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานักขัตตานิปุลักขิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาลิวะ อริธกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาลาหารคชามิสกาจะยสัสสิโน ทะนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชติมานาโชตินามาจะอาสวา นิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสะสหะ ปวุฒชาติมะขีลังโอคตินะมนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคังจันทจันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมา พิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโส เททเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกนหัสสะมันติมันทิยัง เอถะคณหะถะพันธะราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจิน มุนจิตถะโกจินัง อิติตัทธะมหาเสโนกันนหเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะตลังกตวานะเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกสทาโสปัจจุทาวัตติสังกุโธอะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตราเฮหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเน สุตาติ บทที่ห้าบทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิตะมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปรมิตะปุญญาธิกาลัสสะ สัพพันตรา สัพพันตรายวิ นิวารณสมัตถัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อาสีตยานุพยัญชนะ พยัญชนานุภาเวนะ อัตถุตระสตมัคคลานุภาเวนะฉัพพันธรังสียานุภาเวนะกุเกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปรมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปรามิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตตปารมิตานุภาเวนะศีล สมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะ เยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรม ขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตระธรรมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปฏิยานุภาเวนะ ชะละพิญญาณ ชะละพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสพละญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุต ญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนัตตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะ โสกุปัทวะทุกขโทมะนัสสุปายาสา วินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุ สัพพสังกัปปาตุยหังสมิชันตุ ทีฆายุตาตุยหังโหตุ สตวัสสะ ชีเวนะ สมังคิโกโหตุ สัพพทา อากาสะปัปพะตวนะภูมิคังคามหาสมุทธา อารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุ สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานังปาปัคขหะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานังปาปัคขหะ นิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานังปาปัคขหะ นิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานังวาคะเมยะนัปปะภิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมัง ตัฏฐะตัฏฐะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามะนุภรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมะกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ถึงความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาติ เอวังวิหาริมาตาปิ อโหรัตมะตัน ทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิคเตมุนิมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัญปัจจักปัจจเวกขณปานะปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชราอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญไทย ของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกลิสามิกัลยาณัง วาปาปะกังวาตัสสะ ทายาโทภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักได้จักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหัง ปัจจเวกติขับพัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ